สวัสดีจ้า สวัสดี เอฟ ซี หัวหน้าจอยแคสซิ่ง และชาว YouTube ทั้งหลาย มือนี้มือสันวันดีเจพึ่งได้ออกงานแล้วจ้า ได้ออกงานแล้วได้ออกงานแล้ว เอฟ ซี เอ้ยดีใจน้ำเจพึ่งนะเด้อนี่ โอ้ยฝนไปก็มีงานข่าวจ้าเนี่ยเนี่ยอันแมวหยัก พระแมวหยักไปเห็นงานเดี๋ยวมือนี้ไปยืดเส้นยืดสายเถอะเบิ้งมันสิ แกล้งอีหยังอีกบอมันคือสิบ่แกล้งดอกมันคือสิบ่เป็นหวัดเป็นหยังเด้ออยู่ดีมีแห้งนะแมวหยักนะ เนี่ยเดี๋ยวเจพึ่งกสิพาอีหลานี่ไปทำงานอยู่ในป่าในดงเด้อจ้า เอฟ ซี เอ้ย เอฟ ซี นี่ทักทายยามเช้าๆจ้าบรรยากาศก็อึมครึมแบบนี้ละจ้านี่ อ่ะสแกนให้เบิ่งแล้ว นี่ อันนี้ก็ด้านหลังบริษัทของเฮานะจ๊ะเนาะทุกอย่างจอดสนิท จอดสนิทแบบสนิมขึ้น เนาะ จอดสนิทแบบสนิมมันขึ้นพวกนะเบิ่งว่าพี่น้องเอ้ยอ่ะตาตา test รถไถแล้วจ้า test รถไถแล้ว สวัสดีเฮียเนตจ้า สวัสดีค่ะได้ออกงานแล้วยืดยืดแล้วยืดหนึ่งสองสามสี่ห้า ในรอบหนึ่งเดือนหัวจะได้เฮ็ดงานค่ะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยนี่อ่ะตาตาทดสอบ test มีน้ำหมอกน้ำมันเรียบร้อยเช็คให้หมดเด้อ อันนี้ทะเลซ่า ทะเลซ่าเอ้ยทะเลซ่าพะนะพะนะ สีนี่ถึงใจยายผึ่งคักพี่น้องเอ้ย เขาขอเขาขับบ่ได้บ่เขาก็อยากขับแต่ว่า เห็นไหม โอ้ย เอาไปคัดเอาไปทำความสะอาดดูดออกดีๆเนาะพี่น้องเนาะเห็นไหม เดี๋ยวเดี๋ยวสักวันยายผึ่งสิลองขับเบิ่งเนาะพี่ เอฟ ซี เนาะ ลองขับเบิ่ง คุณปูอันนี้กับคุณปูก็ให้เฝ้าเด้อ คุณปูเฝ้ากูอยู่นี่ละเด้อคุณปูน มาให้ไปสายดอกเพราะว่าคุณปูบ่ค่อยสำบาย ออกงานบัดใดแล้วก็ต้องเป็นไข้เป็นหนาว อ่ะนั่นรถเกี่ยวเฮาก็อยู่พุ่น standby แล้ว อันนี้ก็ถอด ถ่าอยู่นี่แล้ว เดี๋ยวประท่านเฮ็ดหยัง อ่ะเพิ่นว่าหยังกัน อ๋อเพราะว่าบ่ได้ทำงานเด้ บ่ค่อยได้ทำงานเนาะ <laughs> เซ็งเลย อุตส่าห์อุตส่าห์เอามาใส่อย่างเท่เหลือแต่ขา <laughs> อิ้ว ตุ๊กตามิชลินพันหายค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ น้องเอ้ย คุณหัวหน้าก็สิขึ้นรถแล้ว หัวหน้าก็เตรียมโตแล้ว สวัสดีจ้าหัวหน้าจร๊ยCATซิ่ง เว้าน้ำเจ็บผึ่งจักหน่อยแน่ ให้ เอฟ ซี พ่อมีแห้งแน่เร็ว บ่ได้พ่อ ตั้งหลายวัน เมื่อวานก็บ่ได้ลงขีด
เพื่อไอ้ที่ตามหลังมันจะ หายไปเลยต้องเลย มันนานแล้ว ไอ้ที่นั่นเลย
แม่ยังให้น้องแล่นตาม เปิดจิเถอะ ออกงานแล้วเป็น ฮะ หกล้อเดี๋ยวเขาก็มา
เยอะอ่ะ เยอะไม่ไป
บ่ได้โทร เออหกล้อเข้ามาแล้วตาตาสวัสดีครับหน่อยตาตาสวัสดีครับเจอกันที่ไร่กิ่งทอง แหมตาตาสุดหล่อไป หัวหน้าโจยกับไป ไปเติมน้ำมันดอกวะ ลำไปลำไปลำไปลำเฮียเนตก็มาแล้วอามน้อยซอยยิกยิกมาแล้วจ้าพ่นพ่นพ่น ว้ามื่อนี้เจ๊พึ่งรู้สึกตื่นเต้น ที่ได้ทำงาน อีหลีเด้อพี่น้องเอ้ยมันอกมันอังมัน มันบ่มีเส้นบ่มีสายบ่มีอีหยังกะปี้กะเป๋าเนาะอยู่บ้านก็อยู่อืดๆเฉยๆไปเนาะเฮาก็อยากทำงาน โอ้ย ว่าไปแล้วกับเนาะพี่น้องคะสู้ๆค่ะสุขทุกคนส่งกำลังแรงใจให้สุขสุขคนเด้อ เอฟ ซี ของเจพึ่งจ๋าให้อยู่ดีมีแห้งเด้อ เฮ็ดงานก็ขอให้ ประสบความสำเร็จทุกๆงานเด้อจ้าส่งกำลังแรงใจให้ทุกคนเด้อนี่ ถือว่าจะเว้ากันอยู่นี่ก็คิดฮอดทุกคนเด้อค่ะ มื้อใดบ่ได้เว้าบ่ได้ทักทาย เอฟ ซี จังซี่ก็โอ้ยจะมาเหงาแท้เนาะเนาะค่ะเนาะ ทักทายถึงทั่วทุกทิศของไทยทุกคนเลยเจ๊พึ่งทักทายถึง เอ่อภาคใต้ภาคเหนืออีสานตอนบนอีสานตอนล่างภาคกลางนะคะขอส่งกำลังแรงใจให้ทุกคนอยู่ดีมีแหงมั่งมีเงินทองอย่าทุกข์อย่ายากอย่าลำบากเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดงานใครได้เงินได้หลายๆได้กำไรก็เฮ็ดกำไรก็ได้กำไรหลายๆเด้อ เอฟ ซี จ๋ารักและคิดถึงผุนหัวหน้าไปแล้วเจ๊พึ่งก็สิไปแล้วเด้อจ้าเด้อนี่หัวหน้านี่เพิ่นก็อยู่นี่ท่าเติมน้ำมันโอเคค่ะแล้วเจ๊พึ่งสิมาอัปเดตในขั้นตอนต่อไปให้ เอฟ ซี เบิ่งว่าเฮาสิไปแบบใดเฮ็ดจังใดเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็ขอสวัสดีค่ะรักและคิดถึง เอฟ ซี ทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ